เมื่อวานนี้ผมได้ข่าวว่าไอดอลผมกำลังจะมีหนังชีวประวัติเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็คือพี่เสกLoso นั่นเองครับ แล้วก็เหมือนจะได้พี่ปรัชญาปิ่นแก้วครับ มากำกับหนังเรื่องนี้ด้วยนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีประกาศเป็นทางการนะ ว่าจะสร้างแต่อาจจะมีแผนมาละ ผมนึกถึงคนเดียวเลยอะถ้าสำหรับมี casting เป็นพระเอกพี่เสกอะใครจะมาแสดงอันนี้แบบ Dream Casting สำหรับผมเลยนะ นึกถึงใครไม่ได้เลยครับ นึกถึงใครไม่ได้เลยต้องคนนี้เลย โจอี้ภูวศิษฐ์ครับ เพราะว่าโจอี้นี่มาดแกแม่งเวลาแสดงคอนเสิร์ตผมไปดูหลายคอนเสิร์ตแล้ว เหมือนพี่เสกเลย ถอดแบบมาจากพี่เสกแล้วก็ทรงได้ด้วยนะ ดูจากทรงเนี่ยผอมๆเรียวๆ แล้วแกก็น่าจะแสดงหนังได้ด้วยนะ ความสามารถหลากหลายนะครับโจอี้ คือได้เลยแล้วโจอี้เขาชอบพี่ Sek Loso เป็นไอดอลด้วยนะ ที่เคยแบบได้ยินอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย คิดเห็นเหมือนกันไหมแล้วเพื่อนๆล่ะ อยากให้ใครแสดงเป็นพี่เสกถ้าสมมติมีการ casting นักแสดงคนนี้มา ก่อนจะลาจากกันไปนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับหมึกกรุบครับ ใครชอบกินหมึกกรุบซื้อกับผมได้นะครับ ผมปักตะกร้าเอาไว้ให้นะครับ ขวาล่าง ตรงขวาล่างนะครับ มันจะมีตะกร้าสามารถซื้อกับผมผมได้เปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายด้วยนะครับ มี 3 รสชาติใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น รสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือครับผม รสชาติน้ำจิ้มงา และกินปูผัดผงกะหรี่ครับผม 3 รสชาติใหม่นะครับ อร่อยทุกรสนะครับ ฝากอุดหนุนกันด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ กดกัน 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 กดกัน